สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายสุภูทุกคนครับ ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องลูกอีสาน มักม่วนกันแล้วกันครับผมอ่ามามือนี้มาพอกัน อ่าตามคำขอตามชื่อคลิปผม ไล่เซิง เซิงในที่นี้คือเซิงบ่แม่นเซิงบั้งไฟแบบ ไล่เซิงบั้งไฟแบบทางอุบลเนี่ยครับ เป็นไล่เซิงแบบ เซิงทางยโส อ่าคือเอิ้นว่าเซิงกาบเซิงกรเออเป็นไล่เซิง เซิงกาบเซิงกรนี่นะครับผม อ่าไล่เซิงแบบเซิงแท้ๆนั่นแหละเซิงตามต้นตำรับ <laughs> ต้นตำรับนะครับเซิงคือไล่เซิงเรื่องเซิงกาบเซิงกรคือว่านั่นแหละ โอ้เฮาโอหมัวเซิงเฮาโอนี่นะครับผมคันไล่เซิงทางอุบลก็สิมันสิบ่บ่ได้เล่นเซิงแนวนั้นทางอุบลก็สิเป็นเซิงแตวแดนแตวแดนแตวแดนแตวไปซื่อ อ่า อันนี้คือไล่เซิงทางอุบลเฮามันสิเป็นจังซี่ คันที่อันนี้เพิ่นขอมานะครับตัวนี้เพิ่นขอมาว่า เพิ่นส่งลิงก์มาให้พร้อมว่าอยากให้พาเล่นแน่เพิ่นว่าซั่นเอ่อเล่นแนวใดลายนี้นะครับเพิ่นว่าอ่าผมก็ได้คลิกเข้าไปว่าอ๋อมันเป็นลายเซิงนะครับผม เป็นท่อนขึ้น ท่อนขึ้นหัวเซิงนะครับเซิงของทางยโส นะครับโอเฮาโอหมู่เซิงเฮาโอนี่นะครับผมเป็นแนวนี้อ่าลายเซิงตัวนี้เฮาต้องเล่นเซิงตัวนี้นะครับผมอ่าเดี๋ยวผมสิเล่นให้ให้ฟังนะครับหลายๆคนเป็นแล้วหลายๆคนเป็นแล้วกะผ่านไปผู้ใดที่บ่ทันได้เป็น อยากเล่นอ่าอยากได้ความรู้ <laughs> กะอ้าวลองมาเบิ่งครับเพื่อสิได้ความรู้ <laughs> เนาะอ่ะอ่ะเดี๋ยวผมสิเรียนให้ฟังก่อนนะครับผม โอเฮาโอหมูเสิงเฮาโอบาทที่เพิ่นก็สิเล่นไป อืมขอเราโทน้ำเจ้าจักโอนั่นนะขอเราให้น้ำเจ้าจักโอนี่ประมาณนี้ <laughs> นั่นก็เรียกแต่เฮาสิเซิงไปนะครับแต่ตัวนี้คือท่อนนี่แหละเป็นท่อนขึ้น ท่อนขึ้นกากาบเซิงนะครับผมเนาะอ่ะที่นี้เฮามาฟังโน้ตอ่า ตัวนี้นะครับ อ่าซาซาเด้อ ซอนซอนมี แต๋วซอนล่า อ่ากดซอนไอดีซอนแล้วก็ตบล่า นะครับซอนซอนมี ซอนซอนมีลาซอนเลนะครับ ซาซาเด้อ อ่าซอนซอนมีลาซอนเล อ่าได้บ่ครับอ่าต่อที่นี่จาก ซอนซอนซอนมีลาซอนซอนซอนมีลาซอนเล มีเลซอนมีมีมี อ่า มีเลซอนมีมีมีนะครับผม อ่าเริ่มไหมซอนซอนมีลาซอนมีเอ้ยซอนซอนมีลาซอนเล มีเลซอนมีมีมี อ่า นี่ท่อนแรกนะครับวรรคแรก อ่าเริ่มไหมนะครับ ซอนซอนมีลาซอนเล มีเลซอนมีมีมีทีนี้ต่อ จาก เลโดมีเลโดเรมีซอน นะครับ เลโดมีเลโดเรมีซอน นะครับ เอาอีกซ่าเลโดมีเลโดเรมีซอน อ่า ได้บ่เอาอีกรอบนึง เลโดมีเลโดเรมีซอนนะครับ ผู้ใดนอเปิดเพลงตึมๆ <laughs> เอาเริ่มต้นเริ่มไหมนะครับอ่าเริ่มไหม ซอนซอนมีลาซอนเล มีเลซอนมีมีมีเลโดมีเลโดเรมีซอนอ่า ได้บ่ครับ เริ่มไหม ซอนซอนมีลาซอนเล มีเลซอนมีมีมีเลโดมีเลโดเรมีซอนนะ นะครับผม อ่า โอ้เสียงเพลงอยู่ในรถเขาเปิดเพลงในรถครับพี่น้องถนนใหญ่ ขนาดผมนั่งอยู่นี่ดังปานนี้ผู้อยู่ในรถบ่ตับแตกหรอบ่ <laughs> โอ้ยเป็นปวดเนาะนะครับเอาไหมนะครับอย่านอกเรื่องนะครับอ้าว ซอนซอนมีลาซอนเล มีเลซอนมีมีมีเลโดมีเรโดเรมีซอนนะทีนี้ต่อ นะลาซอน โด ดีดลาตบโด นี่ ลาซอนโดลาซอนมีซอนเล นะ ซาซาลาซอนโดลาซอนมีซอนเล อ่ะอีกรอบครับ อ่าเฮาสิดีดซอนมีเลก็ได้ลาซอนโดลาซอนมี ก็ได้หรือสิเป็นลาซอนโดลาซอนมีซอนเลก็ได้ตัวนี้มันสิอ่าชัดนะครับตัวนี้มันสิชัดโน้ตสิชัดแต่ว่าถ้าขันเฮาสิใส่ลูกเหรียญเฮาก็ นี่ก็ได้นะครับผมแล้วแต่เฮามักเฮาสิมักแนวใด นะครับอ่ะเอาไหมนะครับเริ่มไหมเริ่มต้นเด้อ ซอนซอนมีลาซอนเล มีเลซอนมีมีมีเลโดมีเลโดเรมีซอนลาซอนโดลาซอนมีซอนเลอ่า ไหนบ่ครับ อีกรอบนะครับ สามสี่ ซอนซอนมีลาซอนเล มีเลซอนมีมีมีเลโดมีเล โดเลมีซอนลาซอนโดลาซอนมีซอนเลอ่าที่นี่ต่อ โดลาซอนโด เลมีซอนลาซอนมีลาซอนมีเลโด อ่าที่นี่เอาซาซา จาก โดลาซอนมีซอนเล ก็เป็นโดลาซอนโด เลมีอ่า โดโดลาซอนโด เลมี ไหนบ่ครับ โดลาซอนโด เลมีซอนลาซอนมี อ่าโดลาซอนโด เลมีซอนลาซอนมี ลาซอนมีเลโด อ่า ได้บ่ครับโดลาซอนโด เลมีซอนลาซอนมีลาซอนมีเลโด อ่า อ่าลองเบิงลองเบิงที่นี่เขามาร่วมกัน มาต่อกันก็จะเป็น ซอนซอนมีลาซอนเล มีเลซอนมีมีมีเรโดมีเลโดเรมีซอนลาซอนโดลาซอนมีซอนเลโดลาซอนโด เลมีซอนลาซอนมีลาซอนมีเลโด อ่าที่นี่ต่อ อ่าโดเรมีซอนเลมีเลโดลาโดลาซอนลาโด อ่าตอนเอาซาๆนะครับโดเรมี ซอนเล มีเลโดลาโดลาซอนลาโด อีกรอบครับ โดเรมี ซอนเลมีเรโดลาโดลาซอนลาโด อ่าขันบ่ท่านกะลี่ครับจดไว้เด้อพี่น้องเด้อขันจดขันบ่จด มันสิยากมันสิจำบ่ได้ขันผมทองผ้าทองไปกะจด เป็นวรรคเป็นทอนไปนะครับขันบ่ท่านกะลี่ครับนะครับเดี๋ยวผม อ่า หาเงินก่อน <laughs> เดี๋ยวผมจะซื้อไว้บอร์ดเดี๋ยวสิเขียนโน้ตให้ <laughs> นะครับเพราะคันเฮ็ดคันขึ้นโน้ตเนี่ยในคลิปนะครับมันต้องไปพิมพ์นะครับผม บอมีคอมนะผมใส่โทรศัพท์มันเฮ็ดยากจังหน่อยนะครับผมเอาเป็นแบบนี้นะเดี๋ยวมือได้อ่าเขามีไว้บอร์ดเดี๋ยวผมสิเอามาเป็นโน้ตเลยแล้วสิเฮ็ดเป็นแผ่นโน้ตด้านหลังนะครับอ่ะ ทีนี้เขามา ท่องกันนะครับผมอ่า เริ่มเริ่มต้นเลยนะฮะเริ่มต้นเลยนะครับพอเขาเขาเมื่อกี้เขาจบไปแล้วเนาะเอาเริ่มต้น สามสี่ ซอนซอนมีลาซอนเล มีเลซอนมีมีมีเลโดมีเลโดเลมีซอนลาซอนโดลาซอนมีซอนเลโดลาซอนโด เลมีซอนลาซอนมีลาซอนมีเลโด เลมีซอนเลมีเลโดลาโดลาซอนลาโดนี่ที่นี่เขาก็เริ่มใหม่ นะครับเขาก็เริ่มใหม่จากโดลาซอนลาโด ซอนมีลาซอนเล มีเลซอนมีมีมีเลโดมีเรโดเลมีซอนลาซอนโดลาซอนมีซอนเล โดลาซอนโด เลมีซอนลาซอนมีลาซอนมีเลโด เรมีซอนเลมีเลโดลาโดลาซอนลาโด ลาเลโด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 นี่ตอนนี้คือตอนจบ โดลาซอนลาโด ลาเลโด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 ที่เขาก็ขึ้นลาซอนมีลาซอนโดลาซอนมีลา โอเฮาโอมูเซิงเฮาโอ อ่าขอเราให้น้ำเจ้าจากโอ อ่าขอเราโทษละน้ำเจ้าจากแก้ว อ่า เจ้าบ่ให้ข่อยกับบ่นี้อันนี้ประมาณเขาก็ไล่ไปแล้วแต่เฮาที่ว่าไป <laughs> อันนั้นคือความซึ้งนะครับแล้วแต่เฮาที่ไว้ไปตอนนี้คือ <coughs> ตามที่ผมพาเรียนมาก็เป็นแบบนี้นะครับผมตามที่ผมได้ยินได้ฟังมาก็เป็นแบบนี้นะครับผมผมไปเรียนใส่อ่ากาบซึ่งกับเรียนแบบนี้นะครับผมตามที่เพิ่นส่งลิงก์ให้ผมเบิ่งนะครับผมผมกดกลับไปก็เป็นลายนี้นะครับผมอ่ะก็เป็นเอาเป็นว่าจบลงไปสำหรับ อ่าหัวขึ้นกาบซึ่งนะครับไล่ซึ่งอ่าเอาเป็นว่าหัวขึ้นกาบซึ่งกันแล้วกัน มันจะเป็น คันสิว่าเซิงบั้งไฟกับ ก็ต้องเป็นเซิงเป็นกาบเป็นก่อนนะครับคันทางอุบลกับสีสองสายกันแต่ดันแตวดันแตวดันแตวแตวดันแตวแต่ดันแตวดันแตวนี่ประมาณนี้นะเปิดต้นทางยโสเพิ่นก็สิคือผมวางมานะครับผมอ้าวเป็นว่าคลิปนี้จบลงไป สำหรับกาบเซิงสำหรับเซิงนะครับเซิงบั้งไฟเซิงคักๆนี่แหละ <laughs> นะครับอ้าวนี่คือสไตล์ของลูกอีสานมักม่วนครับผมอาจารย์ท่านใดอาจจะเล่นบ่คือผมผมก็เล่นบ่คืออาจารย์ท่านนั้นนะครับผมเพราะว่าต่างคนก็ต่างสไตล์กันไปนะครับการเล่นพิณการเล่นดนตรีมันบ่มีผิดบ่มีถูกครับบ่มีตายตัวนะครับแล้วแต่ความคิดแล้วแต่อ่าเขาเอิ้นว่าหยังล่ะ แล้วแต่จินตนาการของเฮานะครับอ่าเอาเป็นว่าฝากไว้กันแล้วกันคลิปนี้นะครับหวังว่าสิเป็นประโยชน์ต่อพี่น้อง ที่เขามารับชมบ่หน่อยก็หลายบ่หลายก็หน่อยนะครับเร็วแน่กะรีบรีบฟังเอานะครับรีบฟังเอา ผมพยายามสิ อ่าเฮ็ดให้ซ่าที่สุด แต่ว่าคันซ่าแล้วมันหลงในเรื่องเดียว <laughs> ผมนี่แปลกนะครับถ้าเล่นคันคันมันไปซ่าแน่มันอยากหลงนะครับ มันอยากหลงนะผมต้องก็เอาให้อยู่ในความพอดำพอดีสำหรับพวกผมนี่แหละนะครับ ผู้ใดเขามารับชมว่ามันเร็วก็ขอโทษขออภัยในกันแล้วกันได้รีบเบิ่งเด้อครับรีบเบิ่งเด้ออ่ะหวังว่าสิเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องนะครับบ่หน่อยก็หลายผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยนะครับ ผมมีหยังกะเมนมาคุยกันนะครับ ขอบคุณที่ให้การสนอกสนใจอ่ะอย่าลืมกันแล้วกันฝากกดไลค์กด Subscribe เนี่ยนะครับครบ สองพัน sub แล้วพี่น้องขอบคุณหลายๆขอบพระคุณหลายๆนะครับที่ อ่า อ่าให้เกียรติที่ตามกันมานะครับผมเอ้านะครับมันสิไปหอดซ้ำใดไปเรื่อยๆ <laughs> นะครับอ่ะขอบคุณกันแล้วกันครับมื้อนี้บ่ยังมากมายนะครับผมไปละครับให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งนะครับปราศจากโรคภัยนะครับอยู่โดยชีวิตใส่ชีวิตโดยความบ่ประมาทเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับ